พี่น้อง เริ่มขายเนาะ โอ้ ฮ้อนๆ เลยนี่
มันหยังนะ
หมากสาลีได้
หมากสาลี
หมากข้าวโพดนี่แม่นบ่
เมื่อกี้เห็นได้บ่
หมากข้าวโพดบ่ เบิดเจ้ามาขายทอถุงเดียวนี่บ่นี่นะ
ถามชื่อก่อนจึงซื้อนะ ถามชื่อแต่คนก่อน
ชื่อหยังเจ้าน่ะ ชื่อดำ โอ้ นี่เด้ ชื่อเมย์ เจ้าเด้ ชื่อดำคือกัน อะ โอ้ ชื่อฮะ น้องอะบ่ พี่น้องกันบ่นี่ เออ อ่ะ โอเค ขอบใจเด้อ ไป กินเลย
ยัง ยัง ยังอีก
หยอก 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 เนาะ โอ้ ใช้บาทนี่ เอา เอา บ่ต้องทอนเด้อ เออ บืนแหละต้มให้อ้ายอีกเด้อ ถุงหนึ่ง ต้มเลย โอ้ ดี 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 ฉัน ไปพี่น้องเลย เอา กิน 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 เพิ่นมาขายหมากข้าวโพด
บ่
ฮ้อนๆ เลย จักฮ้อนต้มใหม่หรือฮ้อนแดดกับผู้พี่น้อง
เอามาหลายๆ เด้อ พอแล้วมั้งเด้อ
มาหิวมากินหลาย พอแล้ว พอแล้ว